สวัสดีครับ หัวข้อข่าววันนี้ แจกเงิน 5,000 บาท เกษตรกร 9 ล้านราย เราไม่ทิ้งกันธกส.ชงจ่ายเงินก้อนเดียว 30,000 บาท ขอบคุณข้อมูลประชาชาติธุรกิจออนไลน์ ลงวันที่ 9 เมษายน 2563 เวลา 8:09 น.นายสมเกียรติกิมาวหา รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เปิดเผยว่ารัฐบาลมีนโยบายช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร ได้สั่งการให้ธกส.รวบรวมข้อมูลเกษตรกรว่ามีทั้งสิ้นจำนวนเท่าไหร่ เพื่อเข้าไปเยียวยาให้ใกล้เคียงกับกลุ่มอาชีพอิสระที่ได้รับเงินเยียวยารวมทั้งสิ้น 30,000 บาท เนื่องจากต้องการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกร ขณะนี้เกษตรกรประสบปัญหาสินค้าเกษตรลดลงและขาดรายได้ด้วย โดยงบประมาณที่จะนำมาใช้มาจากวงเงินพระราชกำหนด กู้เงินในวงเงิน 6 ล้านบาท ซึ่งดูแลครอบคลุมทั้งด้านสาธารณสุขเยียวยาประชาชนและเกษตรกร รัฐบาลต้องการให้เห็นว่าฝั่งเกษตรกรมีการดูแลเยียวยาเหมือนกับกลุ่มอาชีพอิสระที่ได้รับเงินเยียวยาเดือนละ 5,000 บาท ระยะเวลา 6 เดือน ธกส.ก็จะไปดูมาตรการที่เคยทำมา ซึ่งเมื่อปีที่แล้วในแต่กลุ่มละอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพืชหลัก ข้าว อ้อยมันยาง และข้าวโพด มีการช่วยเหลือลดค่าเก็บเกี่ยว ต้นฤดูก็มีการลดต้นทุน ฉะนั้นเพื่อให้เหมือนกับมาตรการเยียวยากลุ่มอาชีพอิสระ ธกส.จึงเตรียมเสนอช่วยเหลือเกษตรกรจำนวน 30,000 บาท ส่วนตัวเลขเกษตรกรจะมีอยู่จำนวนเท่าไหร่นั้น คาดว่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ นายสมเกียรติกล่าว สำหรับจำนวนเกษตรกรที่ประเมินว่าอาจจะอยู่ประมาณ 9 ล้านรายนั้น ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล จะพิจารณาจากกลุ่มที่เป็นลูกค้าของธนาคารที่มีอยู่ประมาณ 6 ล้านราย จากสมาชิกสหกรณ์การเกษตรและอื่นๆ ประมาณ 9 ล้านราย โดยในจำนวนดังกล่าวนี้จะมีการคัดกรองอีกครั้ง ว่าจะซ้ำซ้อนจากมาตรการรับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ เนื่องจากสมาชิกในครอบครัวบางราย อาจจะได้รับเงินมาตรการการรับเงินเยียวยาแล้ว โดยจะใช้ข้อมูลบัตรประชาชนและรายชื่อจากการลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร ตรวจสอบคัดกรองอีกครั้ง ทั้งนี้จะต้องมีการหารือในรายละเอียดร่วมกับกระทรวงการคลังอีกครั้ง อย่างไรก็ดี ธกส.ได้เตรียมแนวทางจ่ายเงินไว้เบื้องต้นแล้วว่า จะแตกต่างจากการช่วยเหลืออาชีพอิสระที่รับเงินเป็นรายเดือน เดือนละ 5,000 บาท ระยะเวลา 6 เดือน ซึ่งธกส.จะเสนอให้จ่ายก้อนเดียวจบ เนื่องจากต้องการให้เกษตรกรนำไปใช้ในการลงทุนเพื่อการเกษตรได้เลย ขณะที่วิธีการโอนเงินเกษตรกรรายใดที่มีบัญชีธกส.อยู่ก่อนแล้ว หากได้รับสิทธิ์จะได้รับเงินผ่านบัญชีธกส.เลย ส่วนเกษตรกรรายใดที่ไม่มีบัญชีของธนาคาร สามารถกรอกข้อมูลเลขบัญชีหรือพร้อมเพย์ธนาคารอื่น ได้ที่เว็บไซต์ของธกส.ซึ่งจะเพิ่มช่องทางพิเศษขึ้นมา เพื่อดำเนินการสะดวกและรวดเร็วขึ้น สำหรับข้อมูลรายละเอียดนะครับ ก็จะทิ้งลิงก์ ข่าวไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ